จัดการ Giovanni ยังไงใน Pokemon Go โดยการที่จะเจอ Giovanni ได้เราต้องมีเรดาร์ดำนะครับ ซึ่งได้จาก Special Research รอบนี้จะเป็นชื่อกาล่า Calling หน้า เก้าถึงสิบสอง ภาษาไทยคือเสียงเรียกหาแห่งกาล่า เมื่อเราเอาชนะ Giovanni ได้เราจะได้จับ Shadow Heatran นะครับ Shadow Heatran เป็นตัวตีเรดธาตุไฟอันดับ สาม ด้วยท่า Magma Storm วิธีการเอาชนะ Giovanni นะครับโปเกมอนตัวที่หนึ่ง Giovanni จะเป็นเปอร์เซียนเสมอ ซึ่งจะแพ้ต่อสู้ครับ แนะนำเป็นมาแชมป์ลูคาริโอหรือไม่ก็คอนเคลเดอร์ครับโปเกมอนตัวที่ สอง มีได้ สาม ตัวไลพิเลีย นิโดคิง คิงดรากรณีที่เจอไลพิเลียหรือว่านิโดคิงนะครับสองตัวนี้แพ้น้ำแข็งแล้วก็น้ำทั้งคู่ครับ แนะนำเป็นสแวมเพิร์ดไคโอกาพริมารีนาเกลาดอสครับ กรณีเจอคิงด้านะครับ ตัวนี้แพ้มังกร Fairy แนะนำเป็นโทเงคิสซิวิออน เกลาดอสครับ แล้วก็โปเกมอนตัวสุดท้ายนะครับ Shadow Heatran ตัวนี้แพ้ดิน สอง เท่าครับ แนะนำเป็นกราดอน กาชอม สแวมเพิร์ดครับ หรือจะเอาธาตุน้ำหรือต่อสู้ไปตีก็ได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ